ขอกราบพี่น้องทั้งหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายมากมายคือกระเทยไม่นึกเลยว่าจะเกิดมาหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายกับบ่หลายเท่ากระเทยพวกกระเทยเขาจับกันเป็นกลุ่มวันไหนมาชุมนุมเขาสนุกจังเลยพวกกระเทยเขาไม่มีปัญหาเขาสนุกเฮฮาตามประสาของกระเทยเขาไม่เคยก่อกวนไม่เป็นเหตุหากินไปนอกเขตก็ไม่มีเรื่องเลยเขาทำตัวเหมือนตัวเองเป็นหญิงแต่ว่าชีวิตจริงเขาไม่ใช่หญิงเขาคือกระเทยพวกกระเทยเขาอยู่กันเป็นแหล่งถ้าก็อยากมีแหงให้ไปหาพวกกระเทยพวกกระเทยจับเลี้ยงในอย่างเกาหลีถ้าผู้ชายหน้าตาดีเลี้ยงในเกาหลีทุกวันเลย พวกกระเทยเขามากันเป็นหมู่กระเทยพระกระเทยครูมีอยู่มากเลยกระเทยเฒ่ากะแห่งมีเหลือหลายเฒ่าจนเขาเอิ้นยายกับว่าเฒ่าเป็นกระเทย บุญบ้านไหนก็แตกมาโทษโทษอยู่ข้างเมนข้างโบสถ์เป็นกระเทยทั้งนั้นเลยพวกกระเทยบ่ยานงูบ่ยานผีพอก็มีหนีไปเบิดเลยบางคนเขาเอิ้นว่าอีแอดขี่มอเตอร์ไซค์ขาแหนบแนบเขาเอิ้นอีแอดทั้งนั้นเลยนางไก่ผู้ชายล่ะถ้าเป็นนางเสยเผลอระบายหำเลยเขาเรียกกระเทยกดดัน
มีคนถามมาเป็นกระเทยดีบอเป็นกระเทยกะดีดีได้ค่ะ เพราะมันบ่ได้สอบได้คือครู <laughs> ผู้ลังก็ถามมาเป็นงานอีกบอก็เป็นงานอีกเพราะเป็นกระเทยบ่ได้เปิดฟ้าอิชิตันใด <laughs> แต่อยากหัวเนาะค่ะ กระเทยเป็นเพศอ่อนแอ อย่าได้รังแกกระเทยได้ไหม ไปใส่เป็นหยังจังพากันมอง เห็นพวกน้องๆเป็นแมงงองแงงหรือไง ได้โปรดสังคมเห็นใจ กระเทยนั้นไม่ใช่ใคร ก็ลูกหลานไทยคนไทยคือกันขอบคุณค่ะ